แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติแล้ว ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจที่จะเกิดขึ้นในวันเสาร์นี้นะคะ ก็คือกิจกรรมภาพยนตร์แฟนตาสติกนานาชาติเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่เตรียมจัดเทศกาลภาพยนตร์แฟนตาสติกนานาชาติเชียงใหม่ครั้งที่ 1 ส่งเสริมวัฒนธรรมล้านนากระตุ้นการท่องเที่ยวค่ะ ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ นายชูเกียรติศักดิ์วีรกุล อนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ สาขาภาพยนตร์ละครซีรีส์ สารคดี และแอนิเมชัน เปิดเผยถึงการเตรียมจัดงานเทศกาลภาพยนตร์แฟนตาสติกนานาชาติเชียงใหม่ค่ะ ว่าการจัดงานครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกของจังหวัดเชียงใหม่ กับเทศกาลภาพยนตร์ระดับโลกนะคะ โดยได้รับความร่วมมือจากกระทรวงวัฒนธรรม เพื่อพัฒนาความรู้ความสนใจในทักษะการผลิตภาพยนตร์แนวแฟนตาสติก ซึ่งเป็นแนวที่ผู้ชมนิยมเป็นอย่างสูงค่ะ ทั้งยังนำเสนอวัฒนธรรมล้านนา ผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่อีกด้วยค่ะ
ภายในงานค่ะจะได้พบกับกิจกรรมมากมายผ่านประตูสู่โลกแห่งจินตนาการ พบกับหนังแฟนตาสติกดังทั่วโลก ชมคอนเสิร์ตสุดพิเศษจากศิลปินชื่อดังมากมาย เพลิดเพลินกับโซนอาหารและตลาดนัดสุดชิคค่ะ รวมทั้งมีของอร่อยเด็ดเชียงใหม่ และกิจกรรมเที่ยวเชียงใหม่ ยังมีการรุ้นรับรางวัลมากมายค่ะ โดยงานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 20 ถึง 27 กันยายน 2568 ที่สวนสาธารณรถไฟ และโรงภาพยนตร์เมเจอร์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ โอ้โห ช่วงนี้บอกได้เลยค่ะว่าที่จังหวัดเชียงใหม่กำลังเนื้อหอมนะคะมีกิจ
ค่ะ